โอเควันนี้เราจะเป็นการบวก 1 จนไปถึง 20 ทำไมใช้บวก 1 ถึง 20 เพราะว่าตั้งแต่ 1 จนไปถึง 20 เราจะได้ใช้สูตรทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น five buddy บวก five buddy ลบ 10 buddy บวก 10 buddy ลบ หรือว่า 10 and 5 buddy บวกลบ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะได้ตอบทั้งหมดกี่สูตรคะ กี่สูตร 1 2 3 4 5 6 6 สูตร แล้วก็บวกโดยตรงด้วยเป็น 7 สูตรนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนดีดข้างในตอบโอเคนะ เพิ่ม 1 ตอบจ้ะ
โดยตรง
อ่ะ เพิ่ม 2 เดี๋ยวตามลำดับอะไรคะ เพิ่มโดยตรง เพิ่ม 3 อ่ะ five buddy อะไรคะ บวกถูกต้อง ต่อไปเพิ่ม 4 ตอบค่ะ ไม่ five แล้วค่ะลูก ten buddy เพิ่มไม่มีลูก ten buddy บวก ต่อไปเพิ่ม 5 ตอบค่ะ เพิ่มโดยตรง เพิ่ม 6 เพิ่ม 6 ค่ะ เมื่อกี้ค่ะ เป็นอะไรเอ่ย ข้างในช่วยตอบหน่อย
Ten and five buddy
ten and five buddy
บวก
บวก ต่อไป เพิ่ม 7 บวกโดยตรง เพิ่ม 8 ten buddy อะไรคะ ten buddy บวก ต่อไปเพิ่ม 9 ขอบคุณค่ะ ต่อไปเพิ่ม 10 ครับ ต่อไปเพิ่ม 11 บวกโดยตรง เพิ่ม 12 บวกโดยตรง เพิ่ม 13
Ten and
ten อะไรลูก
ten
ten and
five.
ten and five buddy บวก ต่อไป จ้ะ 15 จุ๊บ ten buddy อะไร ต่อไป 16ถูกต้อง 17 Ten and five buddy บวกต่อไป17 17ไปแล้ว18
Ten Buddy ครับ
Ten buddy อะไร
Ten and Buddy ครับ
Ten and buddy ten อะไรลูก Ten buddy
Ten Buddy บวก
19 19ลูก Ten buddy บวก20 Ten buddy บวกจบที่210